รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อุ๊ยอาจารย์คะ มีต้นไม้ตั้งสองต้น
สงสัยอันทางทีมงานนี่เตรียมไว้ให้เฮาได้นี่นะ
อ๋อทีมงานต้องรู้แน่เลยว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องต้นไม้
แม่นแล้ว
แต่ว่าทักทายคุณผู้ชมก่อนดีกว่าตอนนี้
อ๋อแม่นๆๆเอาๆสบายดี
สบายด
ี
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสบายดีนี่ลาวเองรายการที่จะสอนภาษาลาว
กับคำศัพท์สุดว้าวและประโยคที่นำไปใช้ได้จริง
นี่เลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยทางทีมงานเหมือนรู้ใจเราเนาะเตรียมต้นไม้มาให้เพราะวันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องส่วนต่างๆของต้นไม้กันว่ามีอะไรกันบ้างแต่เอ๊ะพูดถึงต้นไม้ขึ้นมาฝ้ายนึกคำถามจะถามอาจารย์ตั้งนานแล้วแต่ว่าลืมอยากรู้ว่าดอกไม้หรือว่าต้นไม้ประจำประเทศลาวคือต้นอะไรอะคะ
เจ้า อืม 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 ดอกไม้ประจำชาติแบบนี้บ่นะ
ใช่แล้ว
อ๋อ ดอกไม้ประจำชาติของประเทศลาว น้องฝ้ายอยากฮู้แล้ว
อยากรู้แล้ว
โอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปพบกับช่วง
เรื่องเล่าลาวเอ
ไปกันเลย
ง
ตอนดอกไม้ประจำประเทศลาว ดอกไม้ประจำสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว คือดอกจำปาลาว เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง และแตกกิ่งออกเป็นแฉกๆ ใบไม้เป็นสีเขียว ใบยาว ส่วนดอกของจำปาลาวนั้นมี5กลีบ ออกมารวมกันเป็นช่อ หากดูแลอย่างดี ดอกจะออกมาเป็นพุ่มช่อใหญ่หลายพุ่ม มองแล้วสวยงาม เมื่อถึงเวลาร่วงโรยลงบนพื้น ก็เหมือนเป็นการประดับประดาพื้นนั้นด้วย สีสันสวยงามของดอกจำปาลาวมีหลายสี ไม่ว่าจะเป็นสีขาว ชมพูเข้ม แดง ซึ่งมักจะเห็นสีเหลืองอ่อนแต้มอยู่ตรงส่วนกลางของดอก คล้ายภาพวาดผสมสีงามตามาก ดอกจำปาลาวมีกลิ่นหอม สำหรับชาวลาวแล้ว ดอกจำปาลาวเป็นสัญลักษณ์สุขและความจริงใจต่อกัน จึงมีความนิยมนำมาใช้ตกแต่งสถานที่ไปจนถึงการทำเป็นพวงมาลัยคล้องคอต้อนรับแขกที่มาเยี่ยมเยือน จริงๆแล้วดอกไม้ชนิดนี้คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีในชื่อภาษาไทยว่าต้นลีลาวดีหรือลั่นทมนั่นเองค่ะ
โหอาจารย์ค่ะได้คำตอบเลยว่าดอกไม้ประจำชาติลาวก็คือดอกต้นลีลาวดีหรือว่าลั่นทมบ้านเราก็เรียกสองชื่อด้วยกันอาจารย์ค่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเริ่มจากส่วนแรกคือต้นไม้ทุกต้นต้องมีลำต้น
อ๋อลำมันเป็นบ่
ใช่แล้วลำต้นแบบนี้เนี่ยเรียกหรือออกเสียงว่าอะไรคะ
ในภาษาลาวเนาะเพิ่นเอิ้นว่าลำต้น
ลำต้น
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 ลำเสียงคือกันกับหมอลำ
นี่ทำเพลงมานี่ลำไม่หยุดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วคนมักม่วน
ออกเสียงเหมือนกันลำต้น
แม่นแล้ว
ลำต้นมีลำต้นแล้วก็ต้องมีนี่เลยค่ะกิ่งก้านสาขากิ่งไม้กิ่งต่างๆแบบนี้
กิ่งอ๋อภาษาลาวเอิ้นคือกันกิ่ง
กิ่ง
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 กิ่งไม้สินะ
กิ่งไม้ก็คือกิ่งไม้
เจ้า
ค่ะมีกิ่งไม้แล้วใบงอกแล้วค่ะใบออกมาแล้วใบไม้แบบนี้เรียกว่าอะไรคะ
อ๋อภาษาลาวเอิ้นคือกันน้องเอิ้นว่าใบ
ใบ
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 แม่นแล้ว
ใบไม้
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 ไม้
ไม้
ใบไม้
ใบไม้
เขาต้อง
ต้องมีอื้อนิดนึงนะใบไม้
<laughs>
อันนี้เป็นต้นที่มีใบแต่ถ้าต้นที่มีดอกแบบนี้ล่ะคะดอกไม้แบบนี้
อันนี้ก็เจ้าเอิ้นดอกไม้
ดอกไม้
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 หรือว่าดอกเฉยๆก็ได้
ดอกเฉยๆก็ได้เหมือนกันโอเคสั้นๆแบบนี้นะคะมีลำต้นมีใบมีดอกแล้วต้นไม้จะโตได้รากต้องแข็งแรง
แม่นแล้ว
รากของต้นไม้เรียกว่าอะไรคะ
ภาษาลาวเพิ่นจะเอิ้นว่าฮาก
ฮากฮาก
แม่นแล้ว
ก็คือราก
ฮาก
ฮาก
ฮากคือราก
โอเคก็คือฮอนฮูกเนี่ยก็คือใช้แทนรอเรือในเกือบทุกคำเลย
แม่นแล้ว
ก็ว่าได้นะคะแล้วแก่นนะคะตัวแก่นของต้นไม้ใช่
แก่นมัน ภาษาลาวก็ว่าคือกันก็คือแกน
แกนอ๋อลากเสียงยาวหน่อย
แกน
แกน
แบบนั้นเลยน้องฝ้าย
โอเคก็ไม่ได้ต่างซะจนเกินไป
แม่นแล้ว
ค่ะและนอกเหนือจากนี้มีคำอื่นอะไรอีกบ้างคะอาจารย์ที่แบบใช้ในการเรียก
ก็มันก็ยังมีหัวมันอีกเด้
หัว
แม่นพืชบางชนิดมันก็มีหัวเนาะ
ที่แบบเหมือนขึ้นตามดินอย่างนี้ไหมคะ
แม่แล้วแม่นแล้ว
แล้วเรียกว่าอะไรคะ
ก็หัว
หัว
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 แม่นแล้ว
โอเคมีหัวยอดล่ะคะเหมือนยอดชาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อภาษาลาวเอิ้นคือกันแต่ขึ้นหูดัง
ค่ะขึ้นจมูก
ยอด
ยอด
<laughs> อาจารย์รู้สึกว่าน้องฝ้ายนี่จะเป็นเสียงนี่จะเป็นชัดเจนแล้วได้นี่นะ
ได้เลยเหรอคะ
ได้เลย
เสียงในฟิล์มอย่างนี้ได้เลย
ได้เลย
<laughs>
คุณผู้ชมนี่ก็คิดว่าน้องฝ้ายกับคุณผู้ชมลองฝึกกันเนาะเพราะว่าเสียงมันอาจจะได้ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆนี่
ฝึกบ่อยๆขยันหน่อย
ยอดอีกเทื่อนึง
ยอด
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 ยอดไม้
ยอดไม้
ນີ້ແຫຼະທີ່ອາຈານบອກວ່ານ້ອງຄືແຮງ.
ได้เลยเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆอ่ะต่อไปค่ะ เกสรดอกไม้บ้าง เป็นส่วนสำคัญเลย
ที่มันอยู่ในนี่เนาะ
ใช่แล้วที่อยู่ข้างในอย่างนี้
เจ้า ພາສາລາວເພິ່ນເອີ້ນວ່າ เกสร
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 ເອີ້ນຄືກັນ
เกสรดอกไม้
เจ้า
อันนี้เป็นลักษณะคร่าวๆนะคะ ของส่วนประกอบของต้นไม้แล้วกันนะคะ ที่เราได้เรียนรู้กันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะในเรื่องของต้นไม้อะไรต่างๆ จริงๆมันมีชื่อที่แบบเป็นชื่อต้นไม้หรือชื่อดอกไม้ที่ฝ้ายก็อยากรู้คำตอบเหมือนกัน
อ๋อ ชื่อดอกไม้เนาะ
ว่าบางทีแบบประเทศไทยเรียกแบบนี้ แล้วที่คนลาวเรียกกันเหมือนกันไหม สมมุติสักต้นหรือว่าดอกไม้สวยๆ ดอกบานไม่รู้โรยแบบนี้ค่ะ
บานไม่รู้โรย คือมันบานตลอดแบบนี้บ่เนาะ
ใช่แล้วมันบานตลอดไม่รู้โรยเลยค่ะ
อ๋อ เนาะเหมือนความงาม
ของอาจารย์
<laughs> และของน้องฝ้าย
ได้เลยแล้วก็ชมกันเองนี่แหละค่ะ เอิ้นกันไป <laughs> งั้นเรียกดอกบานไม่รู้โรยว่า
ภาษาลาวเอิ้นว่า ดอกสามปี 3 ปีจึงค่อยโหย
อ๋อ 3 ปีก็ค่อยโรย อะไรจะอยู่นานขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวฝ้ายพูดตามอีกทีนะคะอาจารย์ ดอก
สามปี
ดอกสามปี
ดอก
ดอก
สามปี
สามปี
ดอกสามปี
ดอกสามปี คือดอกบานไม่รู้โรย
แม่นแล้ว
อ่ะอีกต้นนึงละกัน
เจ้า
เฟื่องฟ้าโอ้เมืองไทยแบบปลูกเยอะมากเป็นที่นิยมมากค่ะ
ภาษาลาวเพิ่นเอิ้นว่า ดอกเจีย
ดอกเจีย
เจียแปลว่ากระดาษ
อ๋อซึ่งก็หมายถึงเฟื่องฟ้าเหรอคะ
แม่นแล้ว
ดอกเจีย
ดอกเจีย
โอ้ดอกเจีย อันนี้ต่างมากเลย
ต่าง
ไม่มีความรู้เลยจริงๆ
เจ้าเจ้า
อ่ะอีกสักหนึ่งดอกละกันเป็นความรู้
เจ้า
ต้นเป็นต้นที่มีดอกเหมือนกัน แต่ว่ามันบานตอนสายๆค่ะ
สายๆ
ต้นคุณนายตื่นสาย
ตื่นสายนี่จักโมงน้องจักนาฬิกา
สักกี่โมงดีอะคะถึงจะบานสัก 10โมง11โมงแล้วกันเกือบเที่ยงเนี่ยค่ะ
เกือบเที่ยงไป
ช้าเหลือเกิน
โอเคโอเคภาษาลาวมันก็มีคือกันได้
ว่าอะไรคะ
ดอก 12 โมง นี่
สายจริง ดอก 12 โมง
แม่นแล้ว
12 โมง
12 โมง
ก็เที่ยงไหมคะ
เที่ยง
<laughs> ได้เรียนรู้ทั้งแบบต้นใบใด ๆ แล้วก็ชื่อของดอกไม้ที่คนไทยนิยมในการปลูกกันนั่นเองนะคะแต่ว่าคราวนี้ประโยคยาวๆจะพูดยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะในช่วงสนทนาภาษาลาวค่ะ
ไปกันเลย เราก็ได้ฮู้คำศัพท์เกี่ยวกับพืชเนาะแล้วก็ฮากไม้ต้นไม้อย่างแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้นะเนาะคืออาจารย์น่ะแบบอยากจะสอนอยากจะฝึกเนาะอยากจะฝึกให้แก่น้องฝ้ายและก็คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ได้เลย
เนาะได้รับรู้เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับพืชต่างๆ ในประเทศลาวเนาะว่าข้าเจ้าจะเฮ็ดเป็นจังไดเนาะเนื่องจากว่า ບໍ່ວ່າຈະເປັນກ້ວຍ
กล้วย
ກ້ວຍເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນກ້ວຍເນາະ ມັນກໍແມ່ນຕົ້ນໄມ້ປະເພດໜຶ່ງ
ค่ะใช่
ເນາະ ກໍເປັນພືດປະເພດໜຶ່ງ
จริงๆเนี่ยเมืองไทยปลูกกล้วยเยอะเหมือนกันนะ เกือบทุกบ้านก็ว่าได้อาจารย์เพราะว่าส่วนของแบบดอกผลเขาเกือบทั้งต้นอะนำไปใช้ประโยชน์ได้หมดเลยที่ลาวก็นิยมเหมือนกัน
แม่น เจ้า ນິຍົມ
มันมีประโยคอะไรที่สามารถแบบพูดถึงกล้วย แล้วก็แบบได้ความรู้ด้วยอาจารย์
ໄດ້ຄວາມຮູ້ແມ່ນບໍ່ເປັນປະໂຫຍກແມ່ນບໍ່
ค่ะ
ເຮົາກໍສາມາດທີ່ຈະບອກວ່າກໍຄື ກ້ວຍແມ່ນຕົ້ນໄມ້
กล้วยแม่นต้นไม้
ເຮົາບໍ່ຕ້ອງອອກສຽງເປັນຄວບກ້ຳເນາະ
อ๋อ
ເຮົາກໍຕ້ອງເປັນ
กล้วยไปเลย
ກ້ວຍ
กล้วย กล้วย
ເຮົາຕ້ອງບອກວ່າກ້ວຍແມ່ນຕົ້ນໄມ້
กล้วยแม่นต้นไม้
ທີ່ມີປະໂຫຍດທຸກໆສ່ວນ
ที่มีประโยชน์ทุกๆส่วน
ແມ່ນແລ້ວ ລຳຕົ້ນ
ลำต้น
ໃບ
ใบ
ດອກ
ดอก
ຫຼື
หรือ
ໝາກປີ
หมากปี
ແລະໜ່ວຍ
และหน่วยอ๋อได้ฟังแบบนี้แล้วเกิดคำถามค่ะอาจารย์ว่าหมากปี
ໝາກ
หมายถึงส่วนไหนของกล้วยอะคะ
ໝາກປີ ໝາກປີກໍຄືສ່ວນທີ່ມັນສຸດລົງມາແລ້ວມັນເປັນດອກ
อ๋อคือหัวปลีเหรอ
ແມ່ນແລ້ວນ້ອງฝ้າຍ
แต่ว่าเรียกว่าหมากปี
ມັນເປັນໜ່ວຍເປັນກົມເປັນລົງມາ ເພິ່ນເອີ້ນໝາກປີ
และหน่วยอะคะ
ໜ່ວຍກໍຄືໜ່ວຍໝາກກ້ວຍອະທີ່ມັນເປັນໜ່ວຍ
ก็คือตัวกล้วยที่เราใช้ในการแบบ
เจ้า
กินทานกันแบบเนี้ย
ແມ່ນແລ້ວ
อ๋อ หน่วยคือกล้วย ตัวผลกล้วยเลยหมากปีก็คือหัวปลีเรียกไม่เหมือนกันแต่ลำต้นใบดอกก็ออกเสียงและที่แตกต่างกันตามแบบ
ເຈົ້າ
สำเนียงนั่นเอง
ເພາະວ່າໝາກກ້ວຍນີ້ກໍເຈົ້າຈະເອີ້ນເປັນຫວີເນາະແລ້ວກໍຈະເອີ້ນເປັນໜ່ວຍ
เป็นลูก
ເປັນລູກ ພາສາລາວເອີ້ນເປັນໜ່ວຍ
เป็นหน่วย
ເຈົ້າ
โอเคค่ะอันนี้หนึ่งประโยคแล้วมีอีกไหมคะอาจารย์
ມີອີກ ມີອີກ ເຮົາຍັງມີອີກອັນໜຶ່ງກໍຄືຮາກຂອງຕົ້ນໄມ້
ฮากของต้นไม้ รากของต้นไม้
ຮາກຂອງຕົ້ນໄມ້ ມີໜ້າທີ່ສະສົມ
มีหน้าที่สะสม
ສະສົມ
มีหน้าที่สะสม
ດູດອາຫານ
ดูดอาหาร
ເພື່ອບຳລຸງຕົ້ນພືດ
เพื่อบำรุงต้นพืช
ແລະເພື່ອຄວາມຍືນຍົງຂອງຕົ້ນໄມ້
และเพื่อความยืนยงของต้นไม้ ต้นพืชกับต้นไม้ต่างกันยังไงคะอาจารย์ในการเรียก
ຕົ້ນພືດກັບຕົ້ນໄມ້ ຈິງໆມັນບໍ່ຕ່າງດອກ
ค่ะ
พืชກໍຄືຕົ້ນໄມ້ ຕົ້ນໄມ້ກໍຄືພືດ
ความหมายเหมือนกัน
ເຈົ້າ
เรียกเหมือนกันแต่แค่อาจจะแบบคำไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง
ເຈົ້າ
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะคะได้เข้าใจมากขึ้นอ่ะทิ้งท้ายอีกสักหนึ่งประโยคแล้วกัน
ໜຶ່ງປະໂຫຍກເນາະ ກໍຄືເອົາປະໂຫຍກແບບທີ່ເປັນເຂົ້າໃຈງ່າຍເນາະ
ได้เลย
ເຮົາກໍອາດຈະເວົ້າວ່າ หน่อไม้
ก็คือหน่อไม้ใช่ไหมคะ
<laughs> แม่นแล้ว
หน่อไม้
<laughs> หน่อไม้แม่นผักที่มีใยกากใยได้ภาษาลาว
กากใยก็คือเส้นใยอย่างนี้เหรอคะ
เจ้า หน่อไม้เป็นพืชที่มีกากใยสูง
หน่อไม้เป็นพืชที่มีกากใยสูง
กากใยสูง
กากใยสูง
ดีต่อระบบย่อยอาหาร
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 ดีต่อระบบย่อยอาหาร ดีต่อระบบย่อยอาหาร
แม่นแล้ว
หน่อไม้ก็เป็นพืชอีกหนึ่งชนิดนะคะที่มีประโยชน์แล้วก็จริงๆแล้วคนไทยนำมาใช้เยอะเหมือนกัน ขอประโยคทิ้งท้ายละกันสมมติฝ้ายอยากจะชวนแบบหนุ่มลาวบอกว่าไปปลูกต้นไม้ที่บ้านเราเปล่า
อ๋อ
ที่บ้านมีสวนเยอะค่ะมีพื้นที่เยอะชวนไปปลูกต้นไม้
ชวนผู้บ่าว
ใช่ ผู้สาวไม่ต้องไปผู้สาวชอบไม่ชอบแดดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบผู้ชวนผู้ชายมาปลูกต้นไม้ที่บ้านดีกว่า
สมมติว่าเนาะสมมติเฮาจะเชิญคนที่เฮาฮู้จักหรือบ่
เอารู้จักดีกว่าค่ะไม่รู้จักไม่กล้าชวนเข้าบ้าน
สมมติอายุหลายกว่าเฮาเนาะเฮาก็จะบอกว่าอ้าย
โอ้โหแค่อ้ายก็แบบสายตาอาจารย์มาแล้วอะ
อ้าย
อ้าย
เขาต้อง
<laughs> เดี๋ยวเขาไม่มา
<laughs> เนาะเขาต้องอ้าย
อ้าย
ไปปลูกต้นไม้
ไปปลูกต้นไม้
อยู่เฮือนคอยบอ
อยู่เฮือนคอยบอ ได้ไหมคอยที่ยาว
อ้ายไปปลูกต้นไม้อยู่เฮือนคอยบอ
โอ้โหได้ยินแบบนี้แล้วอ้ายตอบ say yes ไป
ไปโลด
หมายถึงว่าให้เราไปโลด
<laughs> แบบไม่ได้คิดอย่างเจ้าไปโลด
น่ารักน่ารักทีเดียวนะคะก็ฝึกสำเนียงไม่พอฝึกการออดอ้อนแบบอาจารย์ด้วยนะคะเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในรายการของเราในวันนี้โอ้สนุกมากแล้วก็รู้จักต้นไม้ได้ความรู้อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะซึ่งทั้งหมดนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมย้อนหลังได้นะคะผ่านทางเว็บไซต์ www.etvthai.tv นั่นเองนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วฝ้ายกับอาจารย์ลาไปก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สบายดี